สบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆเนาะพี่น้อง มาพ้อกับนายอีกแล้วเนาะค่ะ <coughs> ช่อง สาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ โอ้ยคอแหบ <coughs> เปิดคลิปมาก็กะ อันนี้เลยเนาะ ขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง มา บัดนี้ <laughs> มีแนวมา กินให้พี่น้อง เบิ่ง รังผึ้งเนาะพี่น้อง รังผึ้งรังนิ่มบ่ โดนโดนจึงได้กินเนาะ ปีหนึ่งจึงได้กินเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นมาขาย อั่น น้าเห็นเขาเจ้ากินแล้วน้าก็คิดอยากอยู่ แต่ว่า ก็จักสิไปซื้ออยู่ไสพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเอามาขายเนาะจ้า ขายมื้อเช้านี่ล่ะ น้าก็ น้าก็ซื้อนำเพิ่นเนาะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นี่ล่ะ หาสิเอามากินนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิแบ่งไปให้แม่ย่านำ แต่ว่าน้าว่าน้าอัดคลิปก่อน <laughs> น้าก็สิกินบ่หลายดอกพี่น้อง กินเบิดบ่ได้ดอก หวานเนาะ เพิ่นขายให้น้านี่ห้าสิบบาทพี่น้องว่าแพงหรือถูกนี่ อั่น เอามายังมีโตมันอยู่ยังมีแม่มันอยู่เดะพี่น้อง สดสดจากป่าจากต้นเลยเนาะ เพิ่นไปหามา นี่ค่ะ เขาเจ้ากิน อันนี้มันก็มีนี่ไข่มัน น่าสิกินแบบ จิ้มใส่น้ำหวานมันเนาะพี่น้อง เอาไปกินกับขนมปังก็คือสิแซ่บ อืม อันนี้มันอะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ไข่มันบ่เขาเอิ้น น้ำผึ้งเดือน เดือนห้าเดือน เดือนห้า
真的，
ข้าวเอาหยังค่ะ
你在哪？
ลูกค้าเขาเนาะพี่น้องว่าหั้น มึงน่าสิลองกัดจักคำหนึ่งเบิ่ง น้ำหวานหลายหลายพี่น้อง เคยเห็นเขาขายอยู่นำห้างเนาะ ก็แพงอยู่เดะพี่น้อง เกาะน้อยน้อยหนึ่งเนาะ อันนี้มันน้ำหวานมันนะ เท่าใดวะ เป็นร้อยพู้นล่ะ อื อือหือ หวาน เบาหวานเอิ้นหาข้อยเลยจ้ะ อยู่ทางบ้าน อยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็หลายเด้พี่น้องเขาขาย อืม อากาศก็ร้อนร้อนจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี ลืมกันแล้วบ่ นาบ่ค่อยได้ลงคลิป บ่มีคอน อั่น คอนเทนต์เนาะพี่น้อง อยู่บ้านขายของซุมื้อบ่ได้ไปไสก็เลยบ่ได้ อันนั้นเฮ็ด สิเฮ็ดคลิป เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งก็ย้านพี่น้องเบื่อ กับบักถั่ว แม่ย่าต้มถั่ว มาให้ น้าว่าน้าอยากกินบักถั่วดิน ก็เลยต้มมาใส่จานมาให้ นั่งขายของเนาะพี่น้องกินไป <laughs> มันเพลินดีนะ เวลาคนมาขายน้าก็สิซื้อ แต่ว่าบ่เห็นคนต้มมาขาย น้ามักกิน อืม กินอีกจักคำก่อน นมมันเนาะ น้ำนมมันบ่เขาเอิ้น ไข่มันน่ะ
นอกจากนาสิขายของชำแล้ว นาก็ขายน้ำนำเนาะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำแข็งไสนำเนาะค่ะ อากาศมันร้อนจ้ะพี่น้อง ก็พอได้ขายอยู่ค่ะ อ่า ตื่มกันไปเนาะพี่น้อง ร้อยสองร้อยก็เอาเนาะค่ะ <laughs> อยู่บ้านเราเอง คนก็กินดีอยู่จ้าพี่น้อง นาขายบ่แพงดอกจ้า ถ้วยละสิบบาท เฮ็ดอยู่พอปานนั้นเนาะพี่น้อง บ่ได้นั่งเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ นั่งคราวเดียวลูกค้าก็มาเอิ้นเนาะค่ะ นาก็ขายเทิงพวกกาแฟเย็น กาแฟร้อน พวกชาอิหยังอันนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็ขายของชำนำเนาะค่ะ แล้วก็ น้ำแข็งไสนี่เพิ่งสิขายได้สองมื้อเนาะจ้า เพราะว่า อั่น มันร้อนแรงเนาะ ลูกค้าก็มาถามจ้าพี่น้อง ก็เลย ให้อ้ายปอเอาเครื่องปั่นน้ำแข็งไสซ่อม อ้ายปอซ่อมเองหั้นล่ะพี่น้อง ว่าสิให้เพิ่นไปซ่อมอยู่ร้าน เพิ่นว่าลองซ่อมเองเบิ่งก่อนเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยได้ขายจ้า ช่วงประมาณสักสามโมงแลงสิสี่โมงแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยออกมานาเนาะจ้า
หอมอ้วนอ้วนอ้วนหอมหอมหอม
พาอันดามาเล่นน้ำ
หอมหอมหอม
อยู่นา
ขึ้นไปอ้วน
นำ อั่น หลานหลานนี่ล่ะจ้า แล้วก็สิเป็นลุงเนาะค่ะ
เย็นปะ
ลูกพี่ลูกน้อง ไอ้ กับแฟนนานี่ล่ะจ้า
น้ำเย็นบ่
เย็นสุดยอดเลยเย็นมาลาม
น้องอันดาชอบไหม
เย็นกันเย็นกันเย็นกันเย็นเย็นเย็น
ลุงโนเบิ่งหลานเนี่ยนั่น
ขึ้นไปขึ้นไป
เบิ่งอัน
อย่าจับกันอย่าจับกัน
เบิ่งอันดา
อย่าจับกันอย่าจับกัน
อัน เห็นบ่อันดามามัดใหม่เป็นหยังมามัดก่อนเร็วๆ
มันมันต้องมัดหำน้ำเล่นมัดหามขาไหม
อัน มามามาแม่เฮ็ดให้ใหม่
เอ้ย
น้องอันดาลอยได้
<laughs> เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะพอยานหน้าไป อ่ะ
ดาลอยไม่ได้ หูข้างล่างเย็นเลย
เย็นเจี๊ยบเลยไหม
อย่ามาจับพี่
ไปหาไปหาไปบุญไล่บุญ ไล่บุญไป บุญเออไป ไปไล่ไป
อย่ามาจับนะ
เออไปบุญน่ะเก่งว่าบุญน่ะ ไป ไป บุญน่ะ
มาลงมา
ไป ไป
อันดาลอยลอยน้ำกันนะ
ไป
ใส่ลอยน้ำเป็นบ่ <laughs>
ไอ้ด้วย ไอ้ด้วย
ไอ้บริยืนนี่นี่
ระวังกินน้ำเด้อ
ไอ้บริยืนนี่นี่
ไหนยืนดูสิยืนดูสิ
ฮะ ไอ้บริยืนนี่
<laughs>
ไอ้บริยืนนี่แหละ
เอ้ย
ไอ้ด้วยยืนนั่นนี่
เอ้ย
เออ อ้วน
เอาคือจังสัน
เย็นบ่เนี่ย ฮะ
อือฮึ มายื้อเอา พี่หลาบ้านไปนู่นเลย
เรียบร้อยมาพี่มันเลิกอ้วน
ดับไปทางพูน
มันเลิก
พูน
ลึกไหมตรงนี้น้องข้าวหอม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้โคตรเย็น
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมเอ่ย
โอ้ เอาพี่คะพี่คะ
ไม่ตกไปยังหมดเลย โอ้ยมากกว่าเลย
ขอขอ ขอขอเลยไอ้หนูเก็บถึงแต่มันถ่วมคอ
ถึงบ่
ตรงนี้ก็ถึงเลย
ถึงบ่ยืนนะยืนมั้งนะ
น้องอันดาสนุกไหม น้ำเย็นบ่
เย็นอยู่
คือเก่า
เอาฝันนี่ก็ยกขึ้นมามันก็เย็นที่นั่น น้ำเย็นเย็น
เย็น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 
เขาไม่พูดเขาไม่พูด
เย็นนั่นน่ะ
น้ำเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาเฮ็ด
พี่หน่อยพี่หน่อยลงมาหูยังกัน
น้ำเย็น น้ำไม่เย็นเลย เออ
อืมอืม
แน่
เนี่ย
หันไปทางพุ่นเถอะตัว เขาหอม ไม่ดูตาม้าตาเลียเราเวลา มันต้องไปทางโน้นน้ำยายก็หนาวแต่
ต้ม
ลงมาใหม่ๆก็หนาว
ยายหนาวอันดา
มาใหม่ๆก็หนาวเนี่ย
กระโดดหนึ่งสองสามเออนั่นน่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เย็นบ่
ไม่
นี่ไม่กัน
อันนั้นคือเขางามดากแก
ห่วยห่วยห่วยแม่หนาวอย่าว่าไก่แม่อย่ามาเช็ดแม่
หนาว
เอาไปหนึ่งสอง
หนึ่งสอง อ้าว โอ้ย
เมื่อกี้หนูว่ายได้
โอ้ยหนาว
อยากใส่เสียสู้เสียอยากใส่ตั้งแต่
น้ำมันเย็น น้ำมันเย็นนะอันดา
เนี่ยเนี่ย
หืม
ไอ้หนูบ่ต้องใส่ดอก
งาหนาว
ใส่อยู่บ่
พุ่นพุ่นน่ะพุ่น
อืม ให้ใส่ก่อน
ละ
เฮ้ยปลาฉลามลอย
ละ
เป็นที่กัน
ละละ
ปลาฉลามลอยกันน่ะลอยกันน่ะ
ละละ
มันงาที่จับลอย
สปริงกง
ฮะ
เดี๋ยวดันพี่มา ขึ้นไปขึ้นไป
เอาลอยลอยลอย
อร่อยตัวมันจังเก่ง
ยืนนี่ยืนนี่ยืนอยู่นี่ละ
ยืนอยู่นี่หอม
ยืน ยืนนี่ละเห็นใส่แต่ละคน
โอ๊ยตาย กูหลังหนาว
ทดสอบเบิ่งแล้วห้ามบ่เลิกหรอก ลงมาใส่
ว่ามันสีว่าหนาวไหมนะ
หอมแบบถ่าย
มาหลังมา
อากาศร้อนอยู่เด้แต่ว่ามันลงไปแล้ว
ได้ไหม
โอ้
น้ำมันเย็น
น้ำมันเย็น
ยืนมาพี่ยืนเดินขึ้นมาพี่
อุ้ยตาย
มาพี่ ขึ้นมาเออ
หอม
ว่ามันน้ำว่าเย็นแม่หลามสาย
โอ้ตัวนี้
นี่ไง
สาข้างเบิ้งร่อง
ไอ้โน่
เนี่ย
เบิดเหรอ
ตอนนั้นตอนน้ำท่านนี่คือน้องหอมใส่อันนี้อ่ะมันเอาน้องหอมมาอยู่
บ่ ยังเอาบ่อยู่
บาดมันจมเหมือนเลย บาดมันก็ยังลอยอยู่
อุ้ยตายตายตาย ลงเลิกบ่ได้หนาว มาสิมาเล่นเย็นเย็นแน่ว่าซั่น
น้องอันดาหนาวบ่
บ่หนาว
หนาว บ่หนาว
อืม
เก่งแต่ว่า ว้าย ว้ายว้าย
นี่น่าละยื้อเอาเลย
จะลงไปเลิกมันสิตายน้ำหนาว
ลงไป
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นนะเก่งคักเนี่ยค่ะอันอันดาเนี่ย
แน่นบ่หอมฮะต้องขาแน่นบ่ ฮะ แน่นบ่
เอ้ยขี้
สีหยัง สีหยังสิมา
หรือว่ามันขี้
เหงื่อขี้เหงื่อ
เก่งแถวอันดาไหม เลิกเลิกกับมาได้เนี่ย อย่าไปเลิกเด้นะโนไปน้ำบ่ทันเด้
หนาวบ่ลูก
มามาเห็นได้แล้วเนี่ย
มาเร็วๆกลับบ้านเร็ว
ไปไปรับโทรศัพท์ไปเลย หอมจะลงไปเด้อ เอาว่าท่านเด้
ย่างน้องข้าวหอม น้องอันดาหนาว
ว่าตอนน้องเอ็นดาหนาวผู้ใหญ่ก็หนาว
อากาศก็ร้อนอยู่เด้แต่ว่า
ฮ้อนอยู่ตอนน่ะมัน
แต่ว่าน้ำมันเย็น
เย็นเย็นแห้งเห็ด
ฝนตกเนาะน้ำฝนตก
หอม
น้องข้าวหอมกับไอ้สลามสู่ตาย <laughs> น้องอันดาบ่ไหวน้องอันดาขึ้นมาแล้ว
จะดูวะ
เนี่ยกินน้ำ
ตัดภาพมาตอนแลงเนาะพี่น้อง พาแม่ย่ามากินข้าวนอกบ้าน อ่า ก็มาเบิดนั่นล่ะจ้า เพียงแต่ว่าพ่อปู่บ่มาเนาะค่ะ พอดีว่า อั่น ยายบุ๋มเพิ่นมาเนาะจ้า เพิ่นมากับแฟนเพิ่นก็เลยพากันมากินข้าวนอกบ้านเนาะจ้า
ดาบ้าน
แถวแถวบ้าน
ตั้งนี้
จะเลี้ยง หกเจ็ดตัวโลเงี้ยครับ
ใส่จ้ะ
นครปฐม
เอาตั้งไว้นี้ นายจะกิน
อร่อยไหมคะ
นายจะกิน
ไม่เป็นหยัง เอากิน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 
น้องอันดาอร่อยไหม อ้าว
อืมอันดากินข้าวผัด
เบิดสองจานล่ะ
อันดาไผผ้ามาว่ากินมือนี่ไผผ้ามา
ป้าหยัง
ป้ายา
ปลาจุ๋ม
ว้าว
กับมึง
ขี่รถไปเลย
กินเลย
ดีบ่
อืมอันนั้นขี่ขี่รถก็ปลาจุ๋มดิ
มา กับลุงหยังหนอ
อืมกินเขาแล้วไปเทเว่นแล้วมัน
เออ
ไปเทเว่น ไปเทเว่น
เวิร์น ไปซื้อหยัง
สี่ของเล่น
ซื้อของเล่น
โอ้
ไม่เอาเอาเอาอย่างอื่นไหมเอาอะไรไหมเอาตำไหม
ดูลูกเอามาที่ตัวใหญ่ๆแม่กินสองตัว
กินกันดีใจแล้วครับ